สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมแตงทันเดอร์โดมโฟกัสณเมืองทองกับรายการอุลตร้าวาไรตี้นะครับ และวันนี้ครับอุลตร้าวาไรตี้ของเราโฉมใหม่ครับคุณผู้ชม 1 ขวบครับสำหรับ UltraTV 16 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหารายการในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาครับ ขอเชิญเหล่าอุลตร้าเมืองทองทุกคน ร่วมกันเชียร์เมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดของเรา ในคืนวันที่ 19 ตุลาคมที่จะถึงนี้ที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะครับ เป็นจอโปรเจคเตอร์ยักษ์จากทางสโมสรครับ อย่าลืมนะครับ ถ่ายทอดสดตอนเที่ยงคืนนะครับ ในนัดอัลอาติฮัดศึก AFC ครับนะครับ ค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับ รายการอุลตร้าวาไรตี้ถือเป็นเทปแรกในโฉมใหม่ของ UltraTV ปีที่ 2 นะครับ ผมและทีมงานขอนำพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคนคนนี้ครับ ชายคนนี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง UltraTV และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอุลตร้าเมืองทอง Pipat ณเมืองทองครับ
เมื่อ2 ปีก่อนเนี่ยก่อนที่เมืองทองจะขึ้นมาเนี่ยช่วงเราเป็นแชมป์ดิวิชั่น1เนี่ยเราก็มานั่งคิดกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราขึ้นดิวิชั่น1เนี่ยจากดิวิชั่น1ไปไทยลีกกันเนี่ย มันต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับเราก็เลยคิดกันว่ามารวมตัวกันกับแฟนคลับเก่าๆนะครับที่เป็นรุ่นพี่ๆมานั่งรวมคิดกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบนี้เราจะวางองค์กรแบบไหนดีเพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จของฟุตบอลเนี่ยแฟนคลับนะครับหรือว่ากองเชียร์หรือว่าแฟนพันธุ์แท้เนี่ยมีส่วนอย่างมากดังนั้นเราก็มารวมตัวกันก็พยายามหาชื่อที่เหมาะสมเมื่อก่อนนี้เมื่อตอนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเมืองทองชนะนะครับก็จะมีน้องๆเนี่ยน้องยักษ์เมืองทองเนี่ยไปโพสต์ในกระทู้ของไทยแลนด์สู้ๆว่า เมืองทองสุดยอดนะครับเราก็ลองคิดว่าชื่อนี้น่าจะมีคนรู้จักและมีคนรู้จักในนามว่าเมืองทองสุดยอดทุกครั้งที่มีการชนะแล้วก็คิดว่าจะเปลี่ยนชื่ออะไรดีจะเปลี่ยนชื่อเป็นสุพรีมเมืองทองหรือว่า Excellent เมืองทองมันก็ดูไม่เท่อะเราก็เลยคิดว่าเอางี้กันเอาแบบอุลตร้าที่แปลว่าสุดยอดหรือว่าดีเลิศประมาณนั้นนะครับก็เลยมันใส่คำเป็น adjective ใส่หน้านามก็เลยกลายเป็นว่าอุลตร้าเมืองทองก็เลยเป็นที่มาของอุลตร้าเมืองทองแฟนคลับ หลังจากนั้นเราก็มีการแต่งตั้งคนดูแลในแต่ละส่วนเพลงเชียร์นะครับการเชียร์นะครับการจัดการแฟนคลับนะครับรวมทั้งสิทธิประโยชน์ต่างๆ PR งานกิจกรรมและที่สำคัญคือว่าองค์กรเนี่ยเรามองอุลตร้าเมืองทองเนี่ยเป็นองค์กรหนึ่งดังนั้นก็ต้องมีวิสัยทัศน์ ทำไมถึงต้องมีวิสัยทัศน์เพราะวิสัยทัศน์เนี่ยจะทำให้คนที่เข้ามาเป็นแฟนคลับเข้าใจ ว่าแฟนคลับเนี่ยมีแนวทางดำเนินแผนงานอย่างไรบ้าง ที่มาของแฟนคลับของเราก็ต้องมีวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ของเราคือว่าพวกเราจะร่วมสร้างปลูกฝัง วัฒนธรรมในการเชียร์อย่างอารยชนแด่เยาวชนรุ่นหลังพร้อมทั้งยกมาตรฐานการเชียร์ฟุตบอลไทยสู่มาตรฐานสากลนะครับ เมื่อกี้หลายท่านถามว่าผมเป็นประธานแฟนคลับหรือเปล่า มันก็มีที่มาฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมไม่เป็นประธานและทำไมเรียกตัวเองว่าพ่อใหญ่ทำไมถึงเป็นพ่อใหญ่ ทั้งชีวิตผมไม่เคยเรียน marketing ผมจบมนุษยศาสตร์ มนุษยศาสตร์นะครับศิลปศาสตร์บัณฑิตเอกภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับไม่เคยเรียนการตลาดแต่เนื่องจากทำงานการขายตลอดชีวิตของผมผมมีอายุการทำงานเนี่ย25 ปีทั้งชีวิตขายของอย่างเดียว จุดนี้คือจุดพลิกผัน จุดพลิกผันที่พี่สมทบแนะนำให้ผมเนี่ยไปใช้ชีวิตที่รัสเซียโอ้โหสนุกมากนะครับ <laughs> สนุกมากคือว่าทั้งประเทศมีคนไทยอยู่25 คน <laughs> ประเทศใหญ่ๆนะฮะจากซ้ายทางเอเชียไปตกทาง สุดขอบเนี่ยใช้เวลาเครื่องบินเดินทาง9 ชั่วโมงมีคนไทยแค่25 คนที่อยู่ในมอสโกที่อยู่ในรัสเซียนะครับเคยทำงานที่ทิสโก้เป็น cosmetic นะครับแล้วก็ไปเห็นอะไรมากมายในเรื่องเกี่ยวกับวงการฟุตบอลก็จะมีผลกับการขัดเกลาตัวผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับฝรั่งนะฮะผู้ชายก็ไปอยู่ผู้ชายถือเบียร์ซดกันขนมปังแท่งยาวๆนะครับตอนพักครึ่งผู้หญิงก็ไปอยู่เมาส์กับกลุ่มผู้หญิงนะครับเด็กก็ไปรวมกระจุกกันมันได้เห็นความเป็นครอบครัว ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มเห็นทำไมบอลไทยทำไมไม่เป็นครอบครัวแบบนี้บ้างนะแต่สิ่งที่ผมประทับใจที่รัสเซียในเรื่องความปลอดภัย นะครับในสนามแต่ละสนามของเขาเองเนี่ยนะครับมันจะเป็นสนามที่ติดกับทางรถไฟใต้ดิน เวลาบอลเลิกเสร็จแล้วเนี่ยจะมีทหารเกณฑ์นะฮะที่เป็นแบบไอเนเลยนะครับมายืนไขว้หลังนะครับเป็น2แถวเป็นถนนให้เราเดินแล้วก็มองหน้าเราว่าปลอดภัยไหมไอเราเป็นคนเอเชียพี่สมทบก็มองหน้าเราแปลกๆนะครับ เป็นความปลอดภัยมากนะครับผมยืนยันได้ว่ารัสเซียเป็นสนามบอลที่ปลอดภัยที่สุดในโลกสนามหนึ่งไอ้ที่ปาระเบิดกันไม่มีนะครับเขาป้องกันปลอดภัยมากและฟุตบอลของเขานะครับเวลาเลิกเนี่ยไม่ได้ปล่อยออกทุกๆที่พร้อมๆกันนะครับเคยเสนอผมเคยประชุมกับทางไทยลีกเคยเสนอความคิดนี้ในที่ประชุมรัฐสภากรรมาธิการสภาก็เคยไปเสนอความคิดเห็นเขาเพื่อรับทราบว่านี่คือแบบแผนที่ป้องกันความปลอดภัยหลังจากที่เกิดเหตุที่ท่าเรือ นะครับเมืองทองมีผลบทบาทการเปลี่ยนแปลงในวงการบอลไทยเลยนะฮะจากตรงนั้นที่เป็นต้นมาสถานการณ์ตอนที่ท่าเรือก็สร้างวีรบุรุษจริงๆผมอยู่ในสถานการณ์ท่าเรือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเฉียด ไม้เฉียดเก้าอี้เฉียดโดนซ้อมยังไงนะครับไม่ได้วิ่งหางหนีหางจุดตูดไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะเราก็ต่อสู้แล้วก็ปกป้องคนของเราในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้อินไซต์นะครับมีคำถามก็ยินดีที่จะตอบให้เราจะเป็นอุทาหรณ์ว่า เมื่อท่านที่นั่งตรงนี้มีโอกาสไปบริหารจัดการสโมสรหรือจัดการในอนาคตเนี่ยจะหาทางร่วมป้องกันเหตุการณ์อย่างนี้อย่างไรบ้างเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นในอนาคตของฟุตบอลไทยเรานะครับ ผมบอกได้ว่าในปัจจัยที่ทำให้วงการบอลไทยพัฒนาเนี่ยมันมีตั้งแต่หลายอย่างด้วยกันตั้งแต่สมาคมฟุตบอลนะครับตั้งแต่ไทยลีกนะครับตั้งแต่กรรมการตั้งแต่สโมสรตั้งแต่นักเตะตั้งแต่ผู้เล่น รวมไปทั้งแฟนคลับ องค์ประกอบของความสำเร็จของฟุตบอลไทยเนี่ยมันไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่งทุกคนมีส่วนหมดจริงๆ การที่จะพัฒนาบอลไทยได้นะครับมันต้องทุ่มเท ทุ่มเทที่นี่ไม่ได้บอกต้องมาทุ่มเทเรื่องเงินไม่ใช่นะฮะทุ่มเทแรงใจความสามารถนะครับผมเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยต้องการคนที่มีความสามารถต่างๆเนี่ยเข้ามาเสียสละ รู้ครับว่าทำงานไม่ได้ตังค์นะครับแต่ถ้าเกิดทุกคนคิดว่าทำงานต้องได้ผลประโยชน์เนี่ย แฟนคลับเราก็ไม่ไปไหนนะครับเพราะแฟนคลับเนี่ยมันเป็นเรื่องการเสียสละจริงๆนะครับคนที่มีความสามารถในการบริหารจัดการเนี่ยเข้ามาช่วยดูตรงนี้คนที่มีความสามารถในการเชียร์กำหนดกรรมหน้างานหรือ PR เนี่ยมาช่วยกันเนี่ยมันต้องการคนที่มีความสามารถในแต่ละงานด้านจริงๆผมเชื่อว่าถ้าสโมสรอื่นเนี่ยอยากจะเป็นแบบเมืองทองเนี่ยก็พยายามหาคนที่มีความสามารถในแฟนคลับที่ท่านมีนี่แหละผมเชื่อว่ามีนะก็ลองมาหารวมตัวกันจุดยืนเดียวกันและร่วมพัฒนาแฟนคลับด้วยกันผมเชื่อว่า บอลไทยนะครับไปไกลกว่านี้แน่นอนครับ แต่อยากเห็นบอลไทยเนี่ยมันไปให้เหมือนชาวบ้าน มันใช่แล้วนะครับมันอยู่ที่ว่าทุกท่านจะไปแบ่งปันกันตรงไหนนะครับวันนี้เราช่วยกันสร้างความรักกับมือแล้วแต่ถนัดแค่ท่านซื้อตั๋วเข้าสนามก็ ช่วยแล้ว วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มันเป็นมุมมองของคนรุ่นใหม่นะครับในการที่จะทำอะไร สักอย่างหนึ่งโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งที่ทุกคนทำเนี่ยแม้กระทั่งว่าเป็นแค่ทีมสโมสรแต่มันก็ส่งผลถึงภาพรวมทั้งหมดนะครับการที่จะให้เราทีมชาติไปฟุตบอลโลกได้ก็ต้องมีแฟนคลับอย่างนี้
ก็ ความรู้ประสบการณ์นะครับจากจุดเริ่มต้นเลยนะครับก็ตั้งแต่คุณ Pipat เนี่ยเริ่มก่อสร้างแฟนคลับเลยจนถึงวันนี้ที่มีแฟนคลับที่ยิ่งใหญ่นะครับเราก็ได้ประสบการณ์มากจากตรงนี้ แล้วก็คิดว่านิสิตหลายๆคนในที่นี้นะครับหลายคนก็สนใจในเรื่องของฟุตบอลด้วย หลายคนก็ทำในเรื่องของ วิจัยในเรื่องของแฟนคลับต่างๆด้วยก็ได้ประโยชน์มากครับ
ก็ในแง่ของความทุ่มเทแล้วก็ทั้งเวลาส่วนตัวแล้วก็ เงินบางส่วนเนี่ยของคุณ Pipat ที่ทำสีแก่รักเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ยกมาตรฐานนะครับของการบริโภคกีฬาจริงๆไม่ใช่แค่นอนดูทีวีที่บ้านนะครับได้อุทิศตัวเองมาเพื่อทำกิจกรรมแล้วก็ให้หลายๆคนเนี่ยได้โอกาสที่จะออกมารวมตัวกันนะครับเพื่อทำกิจกรรมดีๆที่จะยกระดับการดูกีฬาบ้านเราผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใช้คนที่มีความเสียสละสูงมากๆ
ชายคนหนึ่ง ถือกระเป๋าโน้ตบุ๊กเดินย่ำต๊อกตามลำพัง ท่ามกลางความเงียบเหงาของซอกตึก ภายในรั้วของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทำไมชายคนหนึ่งเลือกที่จะก้าวออกมาจากความสุขที่มีอยู่ท่วมล้นภายในครอบครัวของเขาและเวลาส่วนตัวตัดสินใจนำพาเรื่องราวของพี่น้องชาวอุลตร้าเมืองทองออกมาบอกเล่าสู่สายตาสังคมอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ชายคนหนึ่งที่สองเท้ากำลังก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นและแน่นอนสิ่งที่ล้ำไปมากกว่าสองเท้าที่กำลังก้าวเดินคือสายตาของเขานั่นเอง Pipat ณ เมืองทอง เราก็ได้รู้จักกับพ่อใหญ่อุลตร้าเมืองทองของเราได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ หวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนและรู้จักชายคนนี้มากขึ้นนะครับ วันนี้ครับอุลตร้าวาไรตี้ผมแต่งเทอร์โดมโฟกัสณเมืองทองและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่เทปหน้านะครับสวัสดีครับ